เอ่อมาลองไถดูนะครับว่ามัน ไถแล้วครับสองรอบเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ถูกนะครับมันเพราะว่าโครงมันบิดครับเป็นของเก่า โครงมันบิดมากมัน ต้องไปตัดใบใบให้มันเอียงอีกนะครับ มันยัง ร่องมันยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ร่องมันจะดูเล็กๆนิดนึง แต่ว่าดูเหมือนก็จะกลบได้ดีแล้วเหรอครับ แต่ใบผานมันจะยังโค้งโค้งมากเกินไปนะครับ เหมือนมันจะกินแรงรถเกินนะครับเดี๋ยวต้องไปดัดใบผานใหม่ โอเคดูว่ามันจะโค้ง แต่ว่ามันจะผลัก ผลักดินดีครับ ดูว่ามันม้วนม้วน เศษหญ้าเศษฟางไปกลบได้ดี เพียงแต่ว่ามันจะกินแรงรถนิดหนึ่งครับ เราต้องไปดัดออกนิดหนึ่ง เข้าลึกครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาของผมมาลองต่อก่อนครับ พอดีผมตัดแก้ใหม่ เอ่อผานหัวหมูของผม อันนี้โครงบิดครับมันต้องไปแก้อีกนิดหนึ่งไม่ถูกครับ นี่นะครับคันของผมโอ้อันอันของผม <laughs> พูดผิดครับ